อ่ะแล้วคนสุดท้ายคนสุดท้ายพี่อ๊อฟครับ
ใช่ ชอบผู้หญิงที่ น่ารักครับ แต่ว่าเซ็กซี่
โอ้โหถ้าเกิดน่ารักเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วนะเซ็กซี่เนี่ย มันก็ไม่ใช่อีกนะอะไร
แต่ผมแต่แต่ผมทำได้ไง
อะไรอ๋อทำให้เขาเซ็กซี่และน่ารักได้
ใช่
เมื่อเขา ทุกอย่าง อ่าอ๋อจะเปลี่ยนไป
อะไรนะ
ไม่มีอะไรเขาเขียนว่า
อ๋อ
เดี๋ยวให้แจกของรางวัลอ่าอ่า
อ่าฮะ
แล้วไงอีกแล้วไงอีก
ก็ชอบผู้หญิงที่เข้าใจเราครับ
แล้วอย่างซานีนี่ใช่สเปคไหม จะจะตอบแบบเรื่องจริงหรือตอบแบบศิลปินก็ได้นะพี่
ก็เป็นเพื่อนกันครับ
แล้วมีการ แล้วเต้าข่าวเต้าข่าวจะเป็นเจเต้าข่าวแล้วแล้วมีการพัฒนาไหม
อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ
อ่ะเอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอแล้วช่วงนี้ เอ่อไม่อยากจะแจก